แล้วก็งานใหม่ที่เกิด ขึ้น
Long time.
ค่ะ พอดีคณะเราเป็นคณะใหญ่ อาจารย์เยอะที่สุดแล้วก็นักศึกษาเยอะที่สุดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ของเราคณะมนุษยศาสตร์มี 24 วิชา 14 สาขาด้วยกันค่ะ มีทั้งป.ตรี ป.โท แล้วก็ป.เอก แล้วดูแลทั้งสายสังคมสายภาษาแล้วก็สายศิลปะค่ะ
อ๋อ
ก็
เยอะ
เยอะมากแล้วก็ <laughs> แต่ละเอกก็จะมีบุคลิกลักษณะเฉพาะของแต่ละท่าน ก็เลยค่อนข้างที่จะบริหารงานลำบากนิดนึงค่ะ สนุกดีค่ะท้าทายดี
ฝีมือเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยุคใหม่
ที่เริ่มเลย
Picture also.
ท่านประธาน
Video also.
เกริ่นนำที่มาที่ไป
Awesome.
นักเรียนเยอะไหมคะ มากเลยเยอะค่ะ ชอบมากเลยอยากทำโครงการดีๆแบบนี้มานานแล้วก็แบบว่ารู้จักดีโนนสูงศรีธานีมีอะไรก็เข้าร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยตลอดเลยค่ะแล้วนักศึกษาก็มาต่อที่เรา
โอกาสดีนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยทางคณะนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเนี่ยจะได้ทำ MOU นะคะในความร่วมมือกันนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาถึงวันนี้ได้พูดคุยนะคะได้มีการคุยนะคะโดยมีอาจารย์เชสนะคะแล้วก็คุณพ่อนะคะอาจารย์คงนะคะขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะเพราะอันนี้ก็คือคุณแม่นะคะทางหลักสูตรนะคะได้คุยกันในรายละเอียดไปแล้วนะคะก็ ขอทำอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะเพื่อให้เราทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะได้พูดคุยหรือว่ามีประเด็นอื่นๆเพิ่มนะคะในเรื่องของการ MOU หลักๆแล้วนะคะในการ MOU เนี้ยนะคะ หลักสูตรของเรานะคะหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะหรือที่เรียกว่ามนุษย์อิงนะคะเราเป็นศาสตร์ ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะที่รวมนะคะตอนแรกจะมีคนเข้าใจว่าเอ๊ะเราเป็นอังกฤษธุรกิจหรือเปล่าเราเป็นอังกฤษครุศาสตร์หรือเปล่านะคะต้องแจ้งว่าที่มหาลัยเนี่ยมีหลักสูตรภาษาอังกฤษถึง3หลักสูตรด้วยกันคือครุศาสตร์ มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะในส่วนของเรานะคะเราจัดการเรียนการสอนตอนนี้หลักสูตรเราปรับจากปริญญาตรี4ปีเป็น3ปีครึ่ง และในช่วงของปี3เทอม2จะมีการไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เราเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อยากให้ เป็นแคมเปญดีๆเผื่อทางโรงเรียนเนี่ยจะเข้าร่วมนะคะนอกจากนั้นในโครงการอื่นๆนะคะอย่างที่เราได้เคยทำไปกับโนนสูงศรีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโครงการค่ายภาษาอังกฤษนะคะแล้วตอนนี้ที่กำลังเป็นเทรนด์เข้ามาเลยแล้วเรากำลังทำอยู่อีกหลายๆที่ตอนนี้กำลังพัฒนาในเรื่องของ CEFR ที่เราจะผลักดันนะคะให้เด็กเรายังไงจะได้สัก B1 B ขั้นต่ำนะคะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ในรายละเอียดอื่นๆนะคะจะมีแจ้งไว้ในทางตัว MOU นะขออนุญาตส่ง
จริงๆท่านผอจะต้องมานั่งด้วยกันค่ะท่านผอเราจะ
ขอ
จัดเก้าอี้
อนุญาตค่ะ
จัดเก้าอี้ใหม่ค่ะน่าจะจัดคู่กันนะคะสักครู่นะคะ ค่ะ
อยู่ในแฟ้มนะคะ จุดประสงค์หลักๆนะคะเราเป็นโครงการความร่วมมือเพื่อส่งเสริมทั้งนักเรียนนะคะแล้วจริงๆแล้วนักศึกษาเราเนี่ยนะคะมีความคาดหวังแล้วก็จบไปเนี่ยมีไปเรียนต่อป.บัณฑิตแล้วสอบบรรจุครูแล้วยิ่งวันนั้นเนี่ยอาจารย์เชสมาเป็นวิทยากร
ครับ
ให้ด้วยเนี่ย ค่อนข้างสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นครูเปลี่ยนสายมาเป็นสายโรงเรียนฝึกงานในสายโรงเรียน 4-5 คนเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เฉพาะสายโรงเรียนเราจะไปอยู่ 21 คน
โอ
จากเด็กทั้งหมด
้
113 แสดงว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงขึ้นเพราะวันนั้นนะคะ
ดีครับดีครับ <laughs>
แหมแคมเปญวันนั้นนั่งฟังยังเพลินนะคะ
เน้นหานะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อ๋อที่แอร์เซ็นฝึกงานไปใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสองท่าน
ครับ
อ๋อไม่น่าเด็กอยากไปฝึกงานในฐานะครูผู้ช่วย
นี้มา
ครับผม
อยากเปลี่ยนเส้นทางเดินขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
นี่แหละค่ะ ฝ่ายสนับสนุน
ครับ
ค่ะ
แรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจ
อ๋อค่ะอยู่นี่เอง
จากวันนั้น พอวันที่อาจารย์เชสกับอาจารย์
ดีใจครับ
คงมาเด็กขอเปลี่ยนอีก5คนค่ะอาจารย์
ใช่
จากที่จะไป field สายการบินเพราะเขาได้รับข้อมูลใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่ถ้าเด็กได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยถ้ามีในส่วนของโครงการหรือมีอะไรเขาก็ติดต่อมาเพราะว่าตอนนี้ก็มีอาจารย์เฉลิมขวัญอีกคนหนึ่งที่ช่วยดูแล
ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะพากันมาดูละครเวทีแม่นาคนะครับ
นั่นนะคะแม่นาคด้วยใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะมาทั้งโรงเรียนเลย
ครับ
นะคะ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นแฟนประจำครับ
แล้วก็ ใช่มาทุกปี
<laughs> มาทุกปีครับ
มาทุกปี
ทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมาลงชมครับ
อ๋อ ปีนี้ท่านอาจารย์ต้องพาท่านผอมาด้วยนะคะ
ได้
นะคะ
ถ้าเกิดไม่มาเดี๋ยวคณบดีจะไปตามถึงโรงเรียนเลยค่ะ
นะคะ
ห้ามลืมนะ
ค่ะนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนอื่นๆนะคะขออนุญาต ขึ้นไว้ที่จอนะคะแล้วก็มีในรายละเอียดนะคะ หลักๆก็คือเป็นโครงการพัฒนา ผลสัมฤทธิ์เนี่ยแหละค่ะของทั้งนักเรียนแล้วก็นักศึกษาไปด้วยกันนะคะอยากให้เราทำอะไรไปด้วยกันจริงๆคุยกับอาจารย์ออมว่าในส่วนของละครเวทีเนี่ยถ้าเราสามารถเปิดเป็นเวิร์กช็อป
ครับ
แล้วให้เด็กโนนสูงศรีเข้ามามีส่วนร่วมกับเราด้วย
ได้ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจ
ได้
นะคะแต่วันนี้พอดีน้องออมเนี่ยอาจารย์ออมติด ขาหัก
อ่าโอเค
ค่ะต้องก็เลยขออภัยที่ไม่ได้มาค่ะประสบอุบัติเหตุค่ะ
ได้
ค่ะ ในส่วนของหลักสูตรนะคะในรายละเอียดอื่นๆนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าโครงการคูปองหลักสูตรนะคะที่เราจะพิจารณาเด็กโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องผ่านเข้ามาตามรอบปกติ
ครับผม ครับ
นะคะเช่นเป็นเด็กที่เก่งหรือมีความสามารถหรือมีใจที่อยากจะเรียนเพราะฉะนั้นโนนสูงศรีจะเป็นที่แรก
ได้
นะคะที่เรามองนะคะแล้วก็ถ้าโรงเรียน คัดเลือกหรือว่าพิจารณาแล้วหรืออาจจะสอบถามเด็กแล้วว่าโอเคคุณอยากจะมาต่อนะคะเราก็สามารถคุยกันได้นะคะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกหลักสูตรปรับหมดนะคะวิชาต่างๆใหม่ๆเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างใหม่อินเตอร์เข้ามาแล้วนะคะเราก็อยากให้ได้มีส่วนร่วมด้วยกันนะคะอันนี้ในส่วนของหลักสูตรค่ะ
ครับ ได้
การ
รับนักเรียน ช่วงต่อนะครับจากห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้ม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนสามารถ ต่อยอดความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ จากชั้นมัธยมศึกษาสู่ระดับอุดมศึกษาได้ครับ ดังนั้นเราก็มองหามหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นมหาวิทยาลัย ใกล้บ้านแล้วก็เป็นก็ไปจริงๆเราทำงานร่วมงานกันก่อนที่จะมี MOU นี้นานมากครับ ก็ ตั้งแต่คุณพ่อคิดโครงการ IEP ขึ้นมา วันนี้ก็พยายามให้คุณพ่อมาเป็นผู้ปิดโครงการเอาไม่ใช่นะครับ <laughs> มาสานต่อโครงการในสู่ระดับ 4 5 6 นะครับให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ แล้วก็โรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเราเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนในชุมชนเนี่ยถือว่า มีปริมาณเยอะนะครับ แล้วก็เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยสนใจทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ว่าเราเปิด IEP มาเนี่ยครับ อย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือเราดึงเด็กเก่งไว้กับอำเภอของเรานะครับ แล้วก็เด็กๆหลาย ๆ คนมีโอกาสในการศึกษาต่อ IEP หรือ ในระดับม.ปลายเนี่ยเราก็มีทางเลือกมากมายนะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้เขาไปทางเลือกอื่น เราจึงได้เปิด IEP ม.ปลายขึ้นมานะครับ เพื่อสานต่อ IEP ม.ต้นของเราครับ และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้กลับมา พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ แล้วก็ทำความร่วมมือกันครับในวันนี้ ครับ
นี่เรามีกี่ห้องคะอาจารย์
ตอนนี้ IEP มีทั้งหมด 5 ระดับชั้นครับ แต่เราผลิตมาทั้งหมด 12 รุ่นแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ 12 ในการเปิดขึ้นมาครับ แต่ IEP ม.ปลายปีนี้จะเป็นปีที่ 2 เราจะรับปีที่ 3 ในปีต่อมาแล้วครับผมครับ
แล้วเด็กให้ความสนใจเยอะใช่ไหม
เยอะมากครับในอำเภอโนนสูงเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่จะไกลแต่ความจริงแล้วไม่ไกลเท่าไหร่เด็กสามารถเดินทางมาเมืองโดยใช้รถไฟแล้วก็รถประจำทางได้ครับ ดังนั้นก็คือเด็กก็จะมีความค่อนข้างที่จะเป็น หัวคิดก้าวหน้าพอๆกับโรงเรียนในเมืองเลยครับ นักเรียนเกือบ 3,300 คนครับในปีนี้เยอะมากเลยครับ <laughs> จริงๆแล้วโนนสูงเป็นโรงเรียน เก่าแก่เป็นอันดับ2ของจังหวัดนครราชสีมานะครับรองจากราชสีมาวิทยาลัยครับผมครับ ก็ถือว่าเป็นเพชรภูธรอีกโรงเรียนหนึ่งครับ
เราได้รับผลผลิตจากโรงเรียนในส่วนสำคัญเยอะ
<laughs> ครับผม
ทั้งทางด้านครุศาสตร์วันนี้ก็มีศิษย์เก่ามาเยอะ
ใช่ครับในโชว์ตัวหน่อยครับวันนี้
ศิษย์เก่า ศิษย์เก่าเราทั้งนั้นเลย
<laughs> ครับผม
ผลผลิตจากเรา
ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับในวันนี้ครับ ขอขอบคุณครับ <laughs>
มีอะไร พูดนะพูดเลย เพิ่งย้ายมา
ผู้ก่อตั้งครับผู้ก่อตั้งกล่าวสักนิดนึงครับ
อุตส่าห์
ครับก็เรียนคณบดีแล้วก็ผู้อำนวยการครับน้องๆนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมซึ่ง กับผมก็เฝ้ามองดูครับตอนแรกก็ล้มลุกคลุกคลานกิจกรรมซึ่งทำยังไงจะมา ผูกพันต่อยอดกับ ส่งเสริมความรู้นักเรียน ให้เกี่ยวพันกับระดับมหาลัย ให้สูงขึ้น ถ้าเราจำกัดอยู่เฉพาะโรงเรียนเราก็จะ <coughs> ตีวงแคบเนาะถ้าเกิดเพราะเด็กจะต้องจบไปก็ไปต่อเนื่องระดับที่สูงขึ้น เราไปประกอบอาชีพ เน้นประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีทางเลือกที่ดีที่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ลองผิดลองถูกกันมาตลอดนะครับ ตั้งแต่หลักสูตรยังเบบียังไม่ค่อยล้มลุกคลุกคลานเพิ่นผมสอนคณิตศาสตร์เป็น ผู้ช่วย ผู้อำนวยการฝ่ายของโรงเรียนตอนนั้นอยู่ฝ่ายวิชาการเลย คือโครงการนี้ยังไม่มีมาก็ต้องทำยังไงให้ผลักดัน ฝ่ายผู้อำนวยการเก่าก็จะเล่น AEC ไปศึกษาดูงานต่างประเทศเป็นลาวไปเนี่ยคือเอาภาษาต่างๆมาลงที่โรงเรียน 7-8 ภาษาเอาในรูปของชุมนุมก่อนแต่นี้ก็เพิ่นทางภาษาต่างประเทศมีฐานหลักคือ ภาษาหลักสูตรภาษาต่างประเทศนะกลุ่มเขาเรียกกลุ่มสาระเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงจะขับเคลื่อนได้นะครับแรกๆเราก็ได้ชาวต่างชาติซึ่ง ค่อนข้างจะ perfect ดีครับชาวแคนาดาชาวไอร์แลนด์ชาวออสเตรเลียชาวมากมายหลากหลายลงสู่ศรีธานีช่วงหลังก็เหมือนกับแวบไปแวบมาก็ได้ระดับหนึ่งช่วงหลังก็มีชาวเอเชียตอนนี้อยู่7คนนะครับชาวต่างประเทศอยู่ศรีนนสูงที่นี้ก็ ชาวต่างประเทศค่อนข้างเยอะในระดับที่โรงเรียนมัธยมวันนั้นก็เรา ชาวจีนชาวญี่ปุ่นก็มาปัจจุบันก็มีจีนทั้งปั้นนะครับญี่ปุ่นตัวจริงก็เคยมานะครับเพราะฉะนั้นก็โรงเรียนโนนสูงนี้ก็เป็นแหล่งที่วิทยาการทางด้านภาษาต่างประเทศ ได้ดีระดับหนึ่งนะครับของภูธรนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็หวังว่า นะคาดหวังว่า น้องๆรุ่นถัดไปนะครับอันนี้หัวหน้า AP ม.ปลายมาบุกเบิกใหม่อันนี้ม.ต้นแล้วก็ ทีมงานสตาฟทั้งหมดก็จะช่วยขับเคลื่อนขับดันนะครับโดยเฉพาะก็ เห็นความตั้งใจก็อยากจะให้ต่อยอดและคงทนเพื่อลูกหลานเราเพื่อให้ลูกศิษย์เรานะครับยังไงก็ ฝากด้วยทั้งขอบคุณทั้งมหาลัยนะครับที่เป็นแรงขับเคลื่อนผลักดันซึ่งจะเป็นทำงานประสานร่วมมือกันก็เป็นสิ่งที่มองเพื่อลูกหลานเรานั่นเองนะครับก็ขอบคุณในการด้วยที่มองเห็นความสำคัญนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับเรียนคณบดีคณาจารย์แล้วก็ ทีมงานพวกเราทุกท่านครับ ครับสำหรับวันนี้เนี่ย ที่มาที่ไปคงทราบแล้วนะครับผมก็ทราบพร้อมๆกับท่านนี่แหละ <laughs> นะครับแต่ ผมย้ายมาใหม่ๆเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือทางเชสเตอร์เนี่ย เรียนแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีการทำ MOU ผมก็เฝ้ารอพอสมควรที่ทำไมมันเงียบหายไปไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยนะครับทราบอีกครั้งหนึ่งก็คือกำลัง เฟ้นหา คณบดีท่านใหม่นะครับ กับโชคดีเลยได้มาเจอวันนี้นะครับ ครับสำหรับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็เห็นการพัฒนาการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้มของโรงเรียนโนนสูงนะครับผมก็จับตาดูอยู่นะครับบุคลากรของเราเนี่ยจะมีความพร้อมนะครับตามที่ผู้ช่วยคงนะครับผู้ช่วยคงพี่คงเรานี่แหละนะครับ ได้เรียนแจ้งแล้วก็บุกเบิกมานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมี มหาลัยที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็อยู่ใกล้บ้านนะครับช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะครับซึ่งอนาคตของเราคงจะได้มีกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำ MOU ในครั้งนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมคุณภาพของนักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีแล้วก็ ช่วยให้นักศึกษาจากทางฝั่งของมหาลัยของเรานี่นะครับมีประสบการณ์ในการ ไปทำกิจกรรมกับนักเรียนโรงเรียนสูงธานีต่อไปนะครับต้องขอบคุณทางคณบดีนะครับขอบคุณทางฝั่ง อาจารย์นะครับทุกท่านนะครับหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการทำ MOU ในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
อนุญาตนะคะ ก็วันนี้ก็ทาง มหาวิทยาลัย <coughs> โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีซึ่งเป็นโรงเรียน เก่าแก่อันดับ2ของจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ก็เพิ่งรู้ดีใจมากเลยนะคะ ได้มาตกลงทำความร่วมมือกับเราคือจริงๆทางมหาวิทยาลัยเนาะมีหลายหลักสูตรแล้วก็โดยเฉพาะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะพัฒนาต่อยอดทางวิชาการทางด้านภาษาอังกฤษทางด้านสังคมทางด้านศิลปะนะคะทุกภาคส่วนก็คือส่วนมากแล้วสายสำคัญที่เกี่ยวกับท้องถิ่นต่างๆก็จะอยู่ในคณะเราทั้งหมดเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาขาพื้นฐานของสังคมกันละกันที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะถ้าเกิดมีโอกาสก็ สามารถทำ MOU ร่วมกันในอีกหลายๆโครงการได้วันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่เราจะได้เปิดตัวโครงการ MOU โครงการแรกนะคะร่วมกับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะโดยหลักสูตรสศบภาษาอังกฤษนะคะเป็นหลักสูตรแรกแล้วก็เรามีความยินดีที่จะร่วมมือทางวิชาการทางด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาบุคลากรพัฒนาตัวอาจารย์นะคะพัฒนาสายสนับสนุนของโรงเรียนนะคะแล้วก็พัฒนานักเรียนนักศึกษาเราไปพร้อมๆกันมีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ยินดีให้ความช่วยเหลือทางโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะขอให้แจ้งมาทาง คณะมนุษย์ได้เลยท่านพี่นุ่นเป็นประธานหลักสูตรอยู่แล้วนะคะท่านพี่จุ๋มนะคะก็เป็นอดีตประธานหลักสูตรนะคะซึ่งฝีไม้ลายมือยอดเยี่ยมมากนะคะฝากผลงานไว้ให้เราหลายอย่างวันนี้ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ประสานงานแล้วก็ทางคณะมนุษยศาสตร์ยินดีแล้วก็เต็มใจทุกเรื่องเลยนะคะให้ความช่วยเหลือส่งนักศึกษาส่ง คณาจารย์บุคลากรเราไปที่โรงเรียนก็ได้ หรือว่าทางโรงเรียนจะมาที่มหาวิทยาลัยเราก็ได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเนาะเป็นแบบว่าพี่น้องกันนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะ ให้เราช่วยเหลือนะคะ ทางด้านมีผลงานทางด้านวิจัยเนาะที่เราจะลงไปเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวหลักสูตรเราก็ยินดีนะคะเพื่อทางหลักสูตรโรงเรียนโนนสูงเนี่ยอยากที่จะได้ วิจัยเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆ หรือห้องต่างๆ หรือว่าอยากจะเปิดหลักสูตรอื่นๆนะคะ หลังจากที่เปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษ IEP แบบเข้มแล้วเนี่ยอาจจะอยากเปิด 1 2 3 4 5 ต่อไปอีกทางเราก็ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ยถ่ายแล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาต มันรู้สึก
นะคะลุงลังกันค่ะมาลุงลังนิดนึง
โล่งเลย ครับ ทำท่าเดี๋ยวผมขอแนะนำทำท่าจดปากกานะครับแล้วก้มหน้านิดนึงครับโอเคครับ
อ่า
ขออนุญาตห้ามยิ้มนะไม่ต้องยิ้มแล้ว ครับอาจารย์นี้วางปากกาแล้วเงยหน้านี่ครับโอเคครับหลายๆหลายๆช็อตครับ
อ่า
โอเคครับ
พยานได้ไหมคะ
ได้
พยาน
ถ่าย
ท่านรอง
เดี๋ยวให้ทาง โอ้ลองท่านรองอยู่ในการ
ใช่ไหมคะ
จะเอาไว้ยังไงดีนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยส่งไป
ว่างๆกลับมาเนาะ
ส่งไปไหมคะ
เดี๋ยว
ส่งไปก็ดีใส่ซองเดี๋ยวให้เชตเตอร์มาประสานมาคืนได้
เซ็นพยานเลยนะคะของพี่นุ่นเซ็นเลยก็ได้ค่ะ
ขอยืม
ขอยืม
ขอยืมปากกาคณบดี เราจะมอบทางลำดับในช่อง
ค่ะได้ค่ะยินดีทุกเรื่องเลยนะคะท่านผอค่ะ
โดยเฉพาะคณบดี นิติศาสตร์อาจจะมีปรึกษาหรือเรื่องข้อกฎหมายได้
ได้เลยค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเราเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยด้วยแล้วก็ปรึกษาข้อกฎหมายได้ด้วยค่ะ ถ่ายรูปถ่ายนะคะ
เดี๋ยวถ่ายท่านก่อนสองคนก่อน
กลางค่ะ
แบบนั่ง
ค่ะกางออกค่ะถือแบบกางออกค่ะอาจารย์
ยืนดีไหมคะ
ยืนยืนอย่างนี้ค่ะ ร่วมกันเลยไหมคะ ท่านยืนอ๋อเอาสองสองสองก่อนนะคะโอเค
ครับ
เชิญคณะครู
โอเคค่ะ
ขออนุญาตมอบทางโรงเรียน
อาจารย์ค่ะโทรศัพท์ค่ะ ค่ะหนูไม่แน่ใจว่าจะสวยหรือไม่สวยนะคะ